ฮัลโหลเพื่อนๆ กลับมาพบกับลูกขวัญอีกแล้วนะคะ ครั้งนี้เนี่ยไม่ได้จะพาไปเที่ยวอะไรแล้วนะ คือคราวนี้จะรีวิว French Pharmacy อะเนาะ มันจะดีจริงอย่างที่เขาว่าไหม ก็เดี๋ยวมารีวิวให้ฟังกันนะคะ โอเค มาเริ่มกันที่ ตัวล้างหน้าตัวดังตัวนี้เนาะ ก็คือ La Roche-Posay ก็เป็นแบบว่าสำหรับคนแพ้ง่ายจริงๆ ช่วงนั้นคือ ช่วงแรกๆที่มาก็คือ ผดขึ้นเยอะมาก ไม่รู้แพ้น้ำแพ้นมแพ้อากาศแพ้อะไรหรือเปล่า แต่ว่า คือ มีแต่คนแนะนำว่าเออให้ใช้นี้ทั้งเพื่อนฝรั่งเศสคุณครูที่โรงเรียนหรือเพื่อนที่โรงเรียนอะไรเงี้ยเขาจะบอกว่า เออเราไปลองใช้ดูสิอะไรเงี้ย ซึ่งใช้แล้วก็แบบ เฮ้ยมันเหมาะกับคนแพ้ง่ายอย่างเรามากๆ ปกติใช้จะแบบจะใช้ยูเซอรินอยู่แล้ว ก็ ที่นั่นมันไม่มีตัวที่เราใช้อะเนาะ ก็เลยลองลองของใหม่ดู แล้วก็แบบว่าเออโอเคเลยอะตัวเนี้ย ซึ่งใช้คู่กับซื้อแล้วมันก็จะแถมกับตัวนี้ ก็ตัวนี้นี่ก็ ดีแบบพอประมาณ คือเหมือนกับว่ามันมันซื้อคู่แถมแถมกันเงี้ย เราก็เลยลองใช้ดู ลดริ้วรอย จุดด่างดำอะไรอย่างเงี้ย ก็เอาจริงใช้มาประมาณ สองสาม เดือนละ สองเดือน เออ ก็ยังไม่ได้ลดมาก คือไม่ได้เห็นมากเนาะตัวนี้ ตัวเนี้ย คือใช้เถอะสำหรับคนที่เป็นสิวแพ้ง่ายอะไรต่างๆ ใช้แล้วดีจริง คือมันเห็นผลเลยอาทิตย์หนึ่งว่าแบบว่า มันล้างรู้สึกหน้าสะอาด ฟองไม่ได้เยอะมากอะไรอย่างเงี้ย คือดีอะ เออ แล้วก็ใช้แล้วก็หน้าก็เหมือนล้างหน้าสะอาดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย มาก็คือ ตัวนี้ ก็คือเป็นตัวดังอีกตัวนั่นแหละ ไหนๆใช้ของเขาถูกแล้วอย่างหนึ่งก็เลยอยากซื้อมาอีกอย่างหนึ่งก็คือ เป็นตัวล้างเครื่องสำอางเนาะ ก็สะอาดหมดจดมาก รู้สึกว่าพอยิ่งใช้คู่กันมันยิ่งได้ผลเร็วขึ้นอะ เออดีมากตัวเนี้ย ก็คือพกพาจริงๆมีขวดใหญ่ด้วย แต่เอาตัวเล็กมาให้ดู จริงใช้ทุกอย่างคือเป็นใหญ่หมด ล้างเสร็จก็ต้องอะไร อันนี้คือไม่เหนียวเหนอะหนะ ไม่แบบ เขาเรียกอะไรอะ ใช้ง่ายพกง่ายแล้วที่นี่ก็ถูกมากไง เราก็เลยเออลองลองดูวะ อะไรเงี้ย แล้วก็เออดี ยังไม่เคยลองตัวสเปรย์ก็พกตัวเล็กไปนั่นไปนี่ เนาะ แล้วก็ไม่หนาแบบเนื้อละเอียดอะไรเงี้ย ดีงามค่ะ สมคำล่ำลือนะ แล้วก็จะมีตัวไหนต่อมา เป็น นี่ละกัน นี่ก็คือคนฝรั่งเศสแนะนำต่อๆกันมาสุด ใช้แล้วสุด ใกล้หมดแล้วนี่ใช้มาประมาณแบบหกเดือนแล้วมั้งตั้งแต่มาใหม่ๆ แบบคือดี ตัวนี้ก็คือ สำหรับ sensitive skin อะไรอย่างเงี้ย ทาทั้งปาก ใช้ได้ตั้งแต่เด็กเลยอะ เออ เด็กก็ทาได้ คือมัน อันเนี้ย คือมันดังที่ฝรั่งเศสมานานแล้วนะ แต่ที่ไทยเห็นเริ่มเอาเข้ามาแล้ว ตัวนี้ concentrate อันเนี้ย คือมันจะช่วยแบบว่า เขาเรียกอะไร ทาก่อนแต่งหน้า เนาะ เป็นครีมแบบว่าสำหรับคนหน้าแห้ง แต่จริงๆเราหน้าผิวผสมเนี้ย ก็ใช้ได้เหมือนกันก็ดีอะ เออ ใช้แล้วก็แบบ มันอาจจะเหนอะนิดนึง แต่ว่ามันเหมาะกับไอ้นี่มาก สาวๆที่ เป็นสาวออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ทาแล้วก็แบบว่า หน้าจะไม่แห้ง ปกติเราจะอยู่แอร์อยู่อะไรทั้งวันใช่ไหม แล้วพอใช้อันเนี้ย มันก็จะแบบ ยังไงอะ มันก็จะทำให้หน้าเราชุ่มชื้น แต่ไม่ได้เหนอะมาก ก็คือทาแป้งทับอะไรได้ปกติ เออ ตัวนี้ดีมากเลยอะ คือมันใช้ ยิ่งใช้ก่อนนอนทา แล้วเป็นคนชอบทาหลายๆชั้นใช่ปะ ทาแล้วทาอีก ทาแล้วทาอีก อันนี้ก็คือชั้นสุดท้ายเลยเพราะหนาสุด ก็ดีดีงาม ดีงาม ดีจริงๆ ตัวนี้ไปลองค่ะ คือหลอดเนี้ย นะ หลอดเนี้ย ใช้มาตั้ง ใช้เป็น เกินห้าเดือนแล้วมั้ง มันยังไม่หมด แต่มันใช้ได้เป็นปีแล้วมั้งเนี่ย ใช้ทีละนิด เพราะว่าเนื้อเขาค่อนข้างแบบ หนักอยู่ ทาทีละนิดพอ ตัวนี้คือทาก่อนแต่งหน้านะ เขาบอกว่า เอ่อ ช่างแต่งหน้าของฝรั่งเศสอ่ะ เขาจะใช้ตัวนี้ลงก่อน ลงให้นางแบบ ก็เลยลอง ลองแล้วก็ดีจริง เคยใช้มาแล้วก่อนหน้านี้นะ เป็นหลอดเล็กกว่านี้ อันนี้เป็นหลอดที่สองแหละ เลิศ ต้องมีแหละ อันนี้เป็นที่ฉีดหน้า ฉีดเลย มันจะ แพงกว่าตัว พวกเอเวียง พวกอะไรเงี้ย นิดนึง แต่ว่ามันจะแบบ อันนี้มันมีสองตัว อีกตัวหนึ่งที่มันดังอะ เราไม่ได้ เราไม่ได้ซื้อเพราะมันผสมน้ำหอมนิดนึง เราก็กลัวหน้าเราระคายเคืองเนาะ แล้วก็ลองใช้คู่กับลิป ซึ่งลิปก็คือดีงาม แล้วก็ลิปอีกตัวหนึ่งของ Nuxe ก็ดี หอม หอมเลยตัวนี้ คือดี ควรมีค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่แบบ ดูในรีวิวอะเนาะ ดังทั้งเวลาแบบคนไทยมาหรือว่าคนฝรั่งเศสเองก็ใช้ คือตัวนี้ ก็คือยาสระผม ซึ่งเราจะเป็นคนที่ไม่ชอบนวดผมเลย เพราะว่าพอนวดปุ๊บมันจะแบบ เวลาทำผมมันจะไม่ค่อยติดดอกไม้ต่างๆ แล้วแต่ซีซั่นด้วยมั้งเขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะแต่ว่าอันนี้แบบ หอมมากสระแล้วก็หอม แล้วก็ตัวนี้ CeraVe มีที่ไทยแล้วจ้า ดีดีดีแนะนำอันนี้มีน้องคนหนึ่งแนะนำมานะคะ ตอนแรกเราก็แบบ เอ๊ะ มันจะยังไงไหม มันจะหนักไหม มันก็แอบเนื้อมันแอบหนักนิดนึง แต่ว่าไว้ทาก่อนนอน แล้วมันจะแบบซึมเร็วอยู่ ก็คือเนื้อมันแบบ มันทำให้ผิวรู้สึกว่า มัน เราเป็นคนชอบทาอะไรแบบชโลมก่อนนอนอะชอบแบบว่า เฮ้ยชอบให้หน้าเหนียวเหนียวตัวเหนียวเหนียวนิดนึงแบบมันรู้สึกว่าเออมันชุ่มชื้นดีไม่ชอบตัวแห้ง ชอบทามือชอบทาอะไรเงี้ยลองใช้มาแล้วเดือนนึงแล้ว ก็ ดีเลย เออโอเคนะแต่ไม่ได้ช่วยให้ขาว แต่มันทำมันมันคือ moisturizing cream เนี่ยแหละ คือไม่ได้ช่วยให้ขาวนะอืมมันทำให้ผิวเนียนผิวชุ่มชื้นขึ้นอะไรเงี้ย ดีค่ะ ไปซื้อมาติดไว้ จริงๆคือมันแพงขึ้นหนึ่งยูโรค่ะ ก็คือ ถ้ามีปั๊มเนาะปกติมันจะเป็นขวดเฉยๆไม่มีที่ปั๊มแต่นี้มันเออเพิ่มมาหน่อยนึงแล้วก็บิดบิดปั๊มได้ นี่เนื้อมันจะประมาณนี้ บิดบิดปั๊มได้ ก็เลยแบบ เออเออก็ลองลองดูอะไรเงี้ย กลิ่นไม่มีไม่น่าจะมีน้ำหอมด้วยอะคือเป็นกลิ่นครีมชอบแบบมันไม่ปรุงแต่งดี เออแต่ก็ ใช้แล้วดีดี ซื้อมาราคาไม่แพงด้วย อันนี้แนะนำเองวิตามินซีค่ะ อันนี้ก็กินง่ายดีก็เคี้ยวๆอะไรอย่างเงี้ยที่ไทยก็มีเยอะแหละแต่เราชอบ คือมันจะมีแบบฟูๆแบบ ใส่น้ำอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้ก็คือเปิดมากินได้เลย ก็เลยรู้สึกชอบนี่ เป็นอย่างนี้ก็กิน วันละเม็ดสองเม็ดอะไรอย่างเงี้ยอร่อยดี อร่อยด้วยอ่ะ อืม ก็เลย ชอบนะคะ
มีอีกตัวยาหนึ่งที่อยากจะนำเสนอนะคะ คือเป็นยาแต้มสิวนั่นเองค่ะ อันนี้เนี่ยสาวๆฝรั่งเศสใช้กันเยอะมาก อันนี้ดีกรีนางแบบ Victoria's Secret แนะนำเลยนะคะ ตัวนี้ต้องโดนละค่ะ
ก็สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้เนาะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ แล้ววันนี้ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย